รถมาใหม่นะคะวันนี้กับรถซีดานสุดหรูจากทางแบรนด์โตโยต้ายอดขายอันดับหนึ่งในรุ่น D segment นะคะ ด้านหน้านี้ก็คือ Toyota Camry ตัว 2.5 Hybrid พี่ๆ มาทั้งออปชั่นครบฟังก์ชันจัดเต็มความปลอดภัยคุ้มค่านะคะ ราคาหายจากป้ายแดงไปเกินครึ่ง ใครหาสเปคนี้อยู่มิกกี้มีรายละเอียดเต็มรอบคันมาให้แล้วนะพี่ๆ โชว์กันแบบดิบๆ เรียวๆ อีกแล้วค่ะ เช่นเคย ใครสนใจดูนะคุณพี่จ๋าผ่อนอยู่หมื่นกว่าๆเท่านั้นในจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ใครสนใจนะคะ รายละเอียดรถทั้งหมดมิกกี้มีมาฝากแล้วไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านเนาะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ ในช่องที่เสิร์ฟแต่รถสวยๆรถเด็ดๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะ วันนี้มาถึงตารถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ มองสีขาวกันไปเยอะแล้ววันนี้มาชมสีดำกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยเป็นรถซีดานหรูจากทางค่ายโตโยต้าเลยนะ เป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยในรถเก๋ง D segment หรือเก๋งขนาดใหญ่นั่นเอง จะเป็นใครไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่ตัว Toyota Camry นะคะ แล้วตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วย มาในรุ่นย่อย 2.5 Hybrid ค่ะ เกือบท็อปสุดในตารางเลยพี่ๆ ป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ 1,639,000 บาท วันนี้พี่ๆ ได้ในราคาที่หายไปหลายแสนนะคะ หายไปหลายแสนครึ่งต่อครึ่งเลยเกิน 50%และก็มาในเรทผ่อนฟรีดาวน์สูงสุดได้ถึง 84 งวดหรือ 7 ปีกับเรทดอกเบี้ยพิเศษด้วย รายได้ 35,000 ขึ้นไปออกคนเดียวจบเลยคุณพี่ มาดูรายละเอียดตัวรถนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ มีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้าง รถเป็นรถปี 2019 นะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะได้เป็นไฟแบบ auto high beam นะพี่ๆ ได้เป็นไฟ auto high beam ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติ แถบเส้นตัวไฮบริดเนี่ยไฟภายในนะคะ จะได้เป็นแถบเส้นสีฟ้ามาด้วย โคมไฟหน้า built-in มาทั้งไฟ daytime และไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ในโคมเดียวกัน แล้วก็เป็นไฟแบบLED นั่นเอง ส่วนไฟตัดหมอกก็เช่นเดียวกันค่ะ มีมาให้แล้วเรียบร้อย เซ็นเซอร์มีให้นะคะ หน้าหลัง 2 จุดเลย ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยอีก 4 จุดเลยนะพี่ๆ ตัวรถนะคะ body เขาออกแบบโดยพลศาสตร์ aerodynamic ทำให้มันต้านลมน้อยลง และ flow มากยิ่งขึ้นที่สำคัญได้ช่วงล่างแบบ TNGA นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ body ตัวรถเนี่ยเราดีไซน์ได้มากขึ้นแล้วก็อิสระมากขึ้นทำให้มันดูหล่อ มันดูเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์เลยเนาะใครสนใจคันนี้นะคะ เบอร์ด้านล่างพี่ๆติดต่อมาได้เลยนะมิกกี้โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ รอรับสายพี่ๆอยู่สนใจ Camry มือ 2 คุณภาพก็ติดต่อได้เลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะ ล้อแม็กของเขาเนี่ยจะได้เป็นล้ออลลอย 5 รูนะคะ ขนาดขอบ 17 นิ้วไปทั้ง 4 และก็มียางอะไหล่เป็นแม็ก full size เช่นเดียวกันนะ ตัวแม็กแล้วก็ล้อของเขาเนี่ยได้รัดมาด้วยยางปี 2024 เลยนะ เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะคะ ซุ้มล้อแก้มข้างไม่มีแตกไม่มีบุบสลาย และตัวล้อแม็กไม่มีรอยไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาเลยทั้ง 4 เส้นนะคะพี่ๆ มาดูกันต่อ กระจกมองข้างของเขามีเป็นตัวเทคโนโลยี ลดการเกาะตัวของหยดน้ำนะ แล้วก็มี Blind Spot Monitor มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สี body ตัวถังเขาเป็นสีดำ Attitude Black Mica นะ มือจับโครเมียมมีให้ทั้ง 4 บานเลยคุณพี่ ด้านบนเนี่ยได้เป็นกระจกไล่ฝ้ามาให้นะ แล้วก็มีหลังคาสลูปด้วย เดี๋ยวพาไปดูการใช้งานเนาะ ส่วนด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ LED Light Guiding แล้วก็ได้เป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังเนาะที่เมื่อกี้บอกให้มีแล้ว 4 จุดนะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับเลย กล้องถอยจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ใต้ท้ายตัว M นั่นเอง อุปกรณ์ชุดคู่มือเรามีการตรวจสอบให้แล้วนะ 1 ขั้นตอนแล้วพี่ๆ มีอุปกรณ์ครบทั้งสมุดคู่มือการใช้งาน และยางอะไหล่ชุดเครื่องมือ แม่แรงพร้อมกับตัว นี่ยางอะไหล่ของเขานะคะ ได้มาเป็นแม็กแบบ full size เลยเหมือนที่ใช้งานจริง ตัวรถเนี่ยตัวถังเรามีการรับประกันให้นะคะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำนี่เลยพี่ๆ ยังไม่ได้ความสะอาดเราเห็นไปพร้อมๆกันนะ ตัวรถเนี่ยซีลทางมะพร้าวอยู่ครบสนิมไม่มีเกาะนะคะ ไม่มีเป็นพวกดอกเกลือขึ้น เพราะว่าเป็นรถที่ใช้ในกรุงเทพ รถในงานปลดระวางคันนี้คุณพี่ไม่เคยมีเจ้าของนะคะ เป็นบุคคลเป็นรถหน่วยงานบริษัท การเช่าซื้อของเขาเนี่ยเขาจะเข้า maintenance ตามตรงทุกรอบเลย ที่ศูนย์กำหนดนะตามที่กำหนดให้เช็คระยะเลย และไปดูภายในกันพี่ๆคะไปดูภายในกันว่าน่าใช้งานไหมแล้วสภาพรถมือสองคันนี้ที่เพิ่งเข้าใหม่น่าเล่นไหมนะพี่ๆมาดูเลย ด้านในนะคะเขาได้ตกแต่งเป็นวัสดุหนังแบบเกรดพรีเมียมเลยนะ ทั้งคันเลยแล้วก็คุมโทนมาเป็นสีดำให้ดีไซน์ความเรียบหรูนะคะ ใช้งานดีดูแลรักษาง่ายนี่เลยคุณพี่แอร์แบ็กรอบคัน7ใบมีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะคุณพี่แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยเรามีการเช็คให้นะคะ หลายขั้นตอนมากๆเลยนะ กว่าจะส่งมอบถึงมือพี่ๆเพราะฉะนั้นอุ่นใจได้เลยประวัติศูนย์สวยชัดเจนนะคะ แล้วสภาพตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ดีไซน์เขาใส่ใจ detail เขาอ่ะมีให้รอบคันเลยนะ ประตูทั้ง 4 บานเขาบุมาเป็นแบบ soft touch เลยนะพี่ๆแล้วก็ตรงนี้สัมผัสนุ่มนวลมากเพราะว่าได้เป็นวัสดุหนังนะคะ มี child lock ให้เนาะตัวนี้มีม่านด้านหลังให้แล้วก็ม่านไฟฟ้านะคะ ที่กระจกไร้ฝ้าให้ด้วย มาดูด้านในกันต่อคุณพี่แผงประตูด้านข้างคนขับนะ เปิดปิดได้นุ่มนวลไม่มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเลยนะ เปิดได้แน่นสนิทเหมือนเดิม พวกนี้ค่ะคุณพี่จ๋าหัวน็อตไม่มีการขยับเลย เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะจ๊ะบอกเลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,000เนี่ยคุ้มแน่นอนพี่ๆ ใครสนใจนะคะ รายได้ 35,000 ออกคนเดียวได้จบไม่ต้องใช้คนค้ำเลย กระจกได้เป็นออโต้พร้อมระบบป้องกันการหนีบไปทั้ง 4 บาน ตัวนี้เนี่ยมี Memory Seat ให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 อัตราเร่งเขาดีด้วยพี่ๆ นอกจากได้ดีไซน์หรูนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานดี แล้วที่สำคัญเรื่องความปลอดภัยมาครบครันมาก นี่เลยแท็กป้ายประวัติศูนย์ยังมีอยู่นะพี่ๆ เข้าเช็คตามรอบตรงทุกการใช้งานแน่นอนนะคะ อุ่นใจได้เลย เบอร์ด้านล่างพี่ๆโทรได้เลยนะ ถ้าคันนี้ถูกใจนะคะ โทรหามิกกี้โดยตรงได้เลยพี่ๆ มาดูเบาะคนขับกันบ้างดีกว่า นี่เบาะคนขับของเขาจะออกแบบเป็นแบบทรงสปอร์ต แต่ว่ายังรองรับได้หลายสรีระอยู่นะคะพี่ๆค่ะ มีรอยย่นตามการใช้งานเล็กน้อย และก็มีนี่เลย เบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าได้ถึง 8 ทิศทางคุณพี่ และหัวน็อตด้านข้างเสาตัว A ตัว B อะไรอย่างเงี้ย มีให้ครบนะคะคุณพี่จ๋า มาดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในกัน ว่ามีอะไรหรือออปชันไหนน่าสนใจบ้างนะ เดี๋ยวมิกกี้ไปลองสาธิตการใช้งานให้ได้รับชมกันเลยค่ะ เข้าไปนั่งพร้อมๆกันเลยพี่ๆ นี่ อันนี้เนี่ยก็คือจำลองนะคะ เป็นพี่ๆลองมาทดลองขับดู ใครอยากเข้ามาดูรถเองนะ พี่ๆเข้ามาได้เลยนะคะ มิกกี้ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆจ๋าติดต่อมิกกี้ได้ตลอดเลย นัดหมายล่วงหน้าหรือว่าจะเข้ามาเลยก็ได้นะ คุณพี่ มิกกี้รออยู่ที่นี่นะคะไปะ ตัวปุ่ม push start ของเขาจะอยู่ทางด้านขวามือของตัวพวงมาลัยเนาะเหยียบแป้นเบรกแล้วกดสตาร์ทไปเนี่ย พวงมาลัยเขาจะปรับองศาให้อัตโนมัติเลย ซึ่งเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า แล้วตัวนี้คุณพี่หน้าจอของเขานะคะ แสดงผลแบบ MID เตือนเช็คลมยางให้ด้วยนะ ถ้าลมยางตัวไหนมีปัญหานะคะ เขาจะขึ้นเตือนให้ เลขไมล์อยู่ที่ 135,000 โล และเรื่องความปลอดภัย Blind Spot Monitor ใช่ไหมคุณพี่เปิดปิดได้นะคะ ตรงนี้นี่ มันจะขึ้นตรงส้มๆนะคะ ข้างๆกระจกเนาะ RCTA มีให้นะคุณพี่ระบบ RCTA เปิดปิดได้เช่นเดียวกัน Parking Sensor ม่านไฟฟ้านะคะ ออปชันเยอะมากพี่ๆลองมาทดลองเล่นดูได้นะคะ ปรึกษาสอบถามได้ เป็นรถที่ให้ทั้งความปลอดภัยและการขับสนุกมากๆเลยนะคุณพี่ พวงมาลัยนะคะ อย่างที่เห็นสภาพดีไม่มีหลุดลอกล่อนนะคุณพี่สัมผัสนุ่มนวลค่ะ เป็นวัสดุหนังอย่างดี ตัวนี้โลโก้โครเมียมอยู่ครบ ด้านซ้ายของเขานะคะ ปุ่ม Multi Function หรือรับสายโทรวางสั่งการด้วยเสียงอยู่ข้างนี้ ส่วนข้างนี้เอาไว้ใช้งานแบบ Cruise Control และก็มีเกียร์ Paddle Shift นะคะ เอามาไว้ให้change เกียร์เล่นหลังคอพวงมาลัยให้นี่เลย อยู่ด้านหลังตรงนี้นะ กระจกการปัดน้ำฝนด้านหน้า เขาได้ตั้งมาเป็นแบบ rain sensor หรือตั้งปรับหน่วงได้ และกันเสียงกันล้มได้ดียิ่งขึ้น เปลี่ยนจากตัว Acoustic Guard นะคะ เป็น Acoustic High Energy Absorb นะคะ กันเสียงกันลมได้ดีมากยิ่งขึ้น กระจกมองหลังก็ได้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติคุณพี่ระบบไฟใช้ได้รอบคันนะคะ ไฟเขาเป็นแบบ LED ด้วย นี่ มีตัวไฟอ่านแผนที่ให้ด้วยนะ ตรงแผงบังแดดและด้านบน เป็นหลังคาสลูป เปิดปิดการใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คุณพี่คะถ้าใครสนใจเนี่ย 849,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนไหมคะ 15,000สำหรับ 84 งวด จะเต็มได้เลย ออปชั่นเขาครบมาเต็มคุณพี่ Audio นะคะ เชื่อมต่อได้ทั้งโทรศัพท์บลูทูธนะ ฟัง FM AM ได้ ต่อ Mirror Link ได้นะคะคุณพี่ แล้วก็เครื่องเสียงดีมากตัวนี้นะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ได้ปรับเป็นแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาได้เนาะ นี่ มาพร้อมระบบกรองแอร์ Nano E นะคะ คุณพี่ไม่ต้องเป็นตัวท็อปแต่ออปชันก็ครบแล้ว เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ eCVT นะคะ เป็นเกียร์แบบ8 speed นะ โหมดการขับขี่มีปรับได้หลายโหมด และเบรกมือไฟฟ้าก็มีให้ นี่เลย สมุดคู่มือชุดอุปกรณ์อย่างที่มิกกี้บอกไปแจ้งครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจนะพี่ๆสามารถติดต่อมิกกี้โดยตรงได้เลย รถคันนี้เหมาะให้พี่ๆไปไว้ใช้งาน น่ามีเก็บในครอบครองมากๆ เพราะว่าตัวรถเนี่ยยังมี การรับประกันเหลือจากทางศูนย์อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนะคุณพี่มีให้นะคะ รับประกันสูงสุดที่ 10 ปีเลย ยังเหลือรับประกันอีกยาวๆถึงปี 2029 มาดูหน้าห้องเครื่องการรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงบ้าง นี่เลย รับชมพร้อมๆกัน มีความมอมแมมเล็กน้อยนะพี่ๆ แต่ว่าสภาพห้องเครื่องยังสมบูรณ์อยู่ เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีเครื่องสั่นเครื่องหลวมนะ เครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะทำงานร่วมกันระหว่างเบนซินและไฟฟ้านะ ตัวนี้คุณพี่เป็น Hybrid Generation ที่ 3 นะคะของตัว Toyota เอง ทำงานได้เสถียรมากยิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อัตราการเร่งแซงของเขาก็ดีมากๆเลย ทำความเร็วที่ 0 ถึง 100 นะคะ ได้ภายใน 8 วินาที ต่ำกว่านี้ด้วยพี่ๆ เอาจริงๆ ถ้าเข้าโหมดสปอร์ตเนี่ยพุ่งมาก แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 22 โลลิตรนะ สภาพตัวรถโดยรวมนะคะ เช็คให้หมดทุกจุดแล้วหัวน็อตไม่เคยมีรอยขันรอยไข รอยขยับเลยสำหรับคันนี้นะคะ 849,000 บาท จากป้ายแดง 1,639,000 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์แน่นอนพี่ๆ ตัวนี้นะคะ จ่ายภาษีพรบของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ปีละ 9,600 นะ แต่อันนี้ก็คือเราต่อไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ต่ออีกทีปีหน้าปี 68 เลยนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เช็คตัวรถให้หมดทุกจุด พี่ๆเอาไปขับอย่างเดียว maintenance อีกทีอีกรอบหนึ่งก็ตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลย ใครสนใจนะคะ Stock Camry ตอนนี้ของเรามีให้เลือกมากกว่า 30 คันเลย ถ้าพี่ๆมองหารถเก๋ง D segment ที่ได้คุณภาพอยู่ รถมือสองที่ได้มาตรฐานมิกกี้เพชรยนต์บอกเลยว่าพี่ๆมาหามิกไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครสนใจติดต่อมิกกี้ได้เลยนะคะ โดยตรงหรือว่าคันนี้ยังไม่ถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ มีอัปเดตรถเข้าใหม่เรื่อยๆ ช่วงนี้เข้ามาจุกๆเลย เปิดรับศักราชใหม่นะคะ ถ้าพี่ๆมองหารถสวยๆอยู่นะ ไม่ต้องขับไปซ่อมไป มิกกี้อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเอารถคันไหนมาฝากอีก พี่ๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ